ข้างนอกจะสะดวกกว่าเพราะ เดี๋ยวยังมีผู้กักตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเราไม่รู้ว่า
อ๋องั้นข้างนอกดีกว่า
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเจี๊ยบ คนเดิมเพิ่มเติมก็คือ มืดจัง <laughs> คุณน้านะคะ วันนี้เรามารับน้องฟ้านะคะ
นี่ฟ้าไม่สว่าง
อ่า น้องฟ้ากำลังจะออกมาจากที่คุมขัง <laughs> กักตัว สิบสี่ วันเรียบร้อยครบกำหนดตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ เรามาลุ้นกันว่าจะออกมา กี่โมงกี่ยาม นัดกันเที่ยงคืนแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้เลิกได้ยามมาสักที นางออกมาจนอยากจะเอ่ออยากออกมาจนตัวสั่นแล้ว
กระเป๋ายืนรอ
เห็นเหรอ
ข้างตัวโก
อยู่ตรงไหนคะ
ข้างล่างสีแดงๆข้างล่าง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นางออกมาจะมีอาการยังไง <laughs> เก็บกดขนาดไหน เดี๋ยวเรา
เพื่อชาติได้เนี่ยเพื่อชาติ
อ่า ไปดูกัน ปกติเรามารับญาติพี่น้องนะคะ ที่กลับมาจากเมืองนอกเราไป รับที่สนามบินนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้นะคะ เรามา รับน้องที่โรงแรมจ้า โรงแรมบ้านไทยบูติก ซึ่งเป็นสถานที่ ของน้องสาวนะคะมากักตัวนะคะทุกคน <laughs> ดูสภาพของนางอะ ปกตินี่คนจะกลับจากนอกนี่เราไปรับที่สนามบินใช่ไหม อันนี้เรามารับที่โรงแรม อันนี้สัมภาระของนางใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อะไรแล้ว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณ
ดูค่ะ มาดูกันทุกคน ดูสัมภาระ นับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ๊ะ พ่อดีใจครับ น้ำตาไหลเลยไหมเนี่ย
ให้เลยบ่
หายเลยตัว เนี่ย เออ ความรู้สึกกันยังไงลูกสาวมาหอด
ดีใจเลยเนาะ
เออมาต้องให้มาต้องให้ เป็นลูกผู้ชายตัว อันนี้ขนมเธอ
ในของลับละบ่ โอ้ยบรรยากาศข้างนอก
สดชื่นมาก รู้สึกยังไงคะ สิบสี่วัน
รู้สึกตัวเปื่อยว่ะ ตัว
โอเค
ขี้เกียจไปหมดเลยค่ะสิบสี่วัน
ใช่ไหมคะ
โอ้ยคิดถึ
อ๋อ คิดถึงคิดถึ
ง
ง โอเค
ปะ
สู้กันต่อไป คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ อืม